Put your hands up!
กราบสวีดัสสวัสดี FC ที่น่ารักคนทุกท่านของช่องเฮียบังสายปั่น V3 กันด้วยนะผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมสล็อตโรม่าอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้บังมีทุนมา138 บาท ไล่ bet 3 ลาก bet 4 เหมือนเดิมไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับผม เดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มเกมนะ เดี๋ยวบังขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับผม ใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ทางช่องบังด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องบังนะครับและอีกอย่างนะ คลิปนี้บังทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่สูบกัญชาและดื่มน้ำกระท่อมนะครับออกไปเลยจ้ะพูดเยอะเจ็บคอ bet 3 5 ทีแล้วหนีไป free spin auto ไปจ้าแล้วลาก bet 4เลยนะ3 4โอ้โหแค่4ก็เฟี้ยวแล้วจ้า 4 ไป 5จ้า โอ้โห โอ้โห5แล้วโดดไป free spin ไปเลยลูก free spin ไปเลย เทอร์โบไปจ้าสวยจัดงดงามสวยสดงดงาม โอ้ย จังหวะเดือดจังหวะเดือด จังหวะเดือดจริงๆจังหวะเดือดจริงๆ จังหวะเดือดจริงๆ สวย ลงมาลูก ลงมาลูก เน้นได้เน้นเลยลูก โอ้ยลืมเปลี่ยนเบ็ดโอ้โหโทษทีโทษทีทุกคนเอาไปจ้า สี่ยาวๆเลยนะสี่ยาวๆเลยนะ สี่ยาวๆเลยจ้า ไปหนึ่งชุดหนึ่งชุดทุกคนสวย เน้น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  โอ้โหเน้นเน้นอ่ะใครมีสูตรดีๆมีทริคดีๆแนะนำบังกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวบังทำตามให้ดูนะจ๊ะ ได้หมดถ้าสดชื่นทุกคน อัดมา อัดมา อัดมาโอ้ย free spin มาแล้วจ้า แน่นๆเลียวๆนะขอเคี้ยวหน่อยเถอะ ไปต่อ ไปต่อ ยาวๆไปเลยลูกยาวๆไปเลยยาวๆไปเลย อุ้ยบวกน้อยแต่บวกนะ บวกน้อยแต่บวกนะ บวกน้อยแต่บวกนะ บวกน้อยแต่บวกนะสวย สวย สวยจัดสวยจัด รัวๆลงงามๆเลยลูก ลงงามๆลงงามๆทีลูก ลงงามๆทีลูก ลงงามๆทีลูก ลงมางามๆให้ป๊าป๊าหน่อยจ้ะ ลงมางามๆหน่อยลูก สวยสดงดงาม ไปต่อ ไปต่อ เอาเน้นๆเลยเอาเน้นๆทีลูก เน้นได้เน้นจ้า เน้นได้เน้นจ้า เน้นได้เน้นครับผม เน้นได้เน้นครับ เน้นได้เน้นครับโอ้ยสวย สวย สวย อุ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง การพนันมีได้มีเสีย อย่าไปซีเรียสมันจ้ะค่อยๆนวดไปจ้ะ ค่อยๆนวดไปจ้า ค่อยๆนวดไปครับผมสวยงาม โอ้โห ค่อยๆนวดไปครับโอ้ย แน่นทุกจุด เน้นทุกจุดนะครับ โอ้โหเน้นทุกจุด เน้นทุกจุด เน้นทุกจุด โอ้ยอะไรก็ฉุดบังไม่อยู่ สวย สวยงาม ฟาดไปลูก สวย ฟาดไปลูก อ่ะ พอนะครับผมโอ้ยโคตรมันนะ กดให้บ้าคลั่งไปเลยจ้า อ่ะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับผมใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ทางช่องบังด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บังทำคลิปออกมา ต่อไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้บังขอตัวก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบพระคุณครับ